ค่ะ เราเข้าไปนะคะที่นะคะ Safari นะคะ พอเราไปที่ Safari เสร็จแล้วเนาะนะคะ เราเข้าไปกวางนะคะ ลิงก์ที่ชมส่งมาให้นะคะ เราสามารถเข้ามาเลือกฟอนต์ตัวหนังสือน่ารักน่ารักได้เลยค่ะ ข้างล่างนะคะจะมีกว่านะคะ 20 กว่าหน้าให้เราเลือกเลยค่ะ ชมนะคะจะเลือกฟอนต์มา 1 ฟอนต์ค่ะ ชมเลือกฟอนต์มา 1 ฟอนต์แล้วนะคะ หลังข้างล่างนะคะจะให้เรากดดาวน์โหลดนะคะ ชมกดดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดไปเนาะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราเข้าไปที่ไฟล์ของเราค่ะ ไฟล์ของเรานะคะ นะคะ เราไปดูนะคะ ไฟล์ของเรานะคะเนี่ยค่ะ เพิ่งมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชมไปกดค้างไว้นะคะ แล้วชมเข้าไปแชร์ค่ะ ชมเข้าไปกดแชร์นะคะ ชมต้องการกดเข้าไปเพิ่มเติมที่นะคะ Phonto เนาะ พอกดไฟ Phonto นะคะ เราก็กด Intel ตรงนี้นะคะ แล้วกด Intel ไปเลย นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไฟล์นี้มันจะเข้าไปอยู่ในตัวนะคะ Phonto ของเราตัวนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่ชมโหลดไฟล์น่ารักน่ารักเก็บไว้เยอะๆแล้วนะคะ ชมเข้าไปแอป Phonto ค่ะ เข้าไป Photo ค่ะ เข้าไป Photo แล้วชมไปเลือกรูปมา1รูปค่ะ ตอนนี้นะคะ ชมจะเลือกรูปมา1รูปเนาะ ชมจะเลือกรูปมา1รูปนะคะ ชมคลิกเข้าไปนะคะ Add นะคะ ชมเข้าไปพิมพ์ว่านะคะ ค่ะ นี่นะคะ เข้าไปนะคะ ขายออนไลน์นะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ชมสามารถที่จะไปเลือกตัวหนังสือตรงฟอนต์ค่ะ ดาวน์โหลดฟอนต์ที่ชมเข้ามาใหม่นะคะ ไม่ตะกี้นะคะ เราสามารถที่จะไปเลือกฟอนต์นะคะ ที่เราดาวน์โหลดมาเนาะ เรากด doneไปค่ะ กดสไตล์ค่ะ ถ้าคุณพี่อยากจะใส่สีนะคะ ในข้อความให้คุณพี่ไปใส่ที่เทคค่ะ ใส่สีลงไป ใส่สีลงไปนะคะ ใส่สีลงไปนะคะ แล้วไปตัดขอบด้วย stroke ค่ะ เนาะ ชมไปตัดขอบด้วยสีดำค่ะ เราไปเพิ่มขนาดได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ชมจะไปใส่พื้นตรง background ค่ะ เลื่อนไปตรง background แล้วล่างสุดค่ะ เราสามารถเทพื้นได้นะคะ พื้นสามารถเทสีได้ค่ะ เราไปที่ background แล้วเราก็ไปเลือกสี ด้านบนค่ะ เราต้องการเป็นสีอะไร เราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะเพิ่มขนาดความจางนะคะ ของ background ได้ค่ะ ความจางความเข้มอย่างเงี้ยค่ะ ได้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าถูกใจแล้วเนาะ ก็ไปกดนะคะ ที่นะคะ เข้าไปกดที่ done ค่ะ แล้วพี่ก็จะได้นะคะ ตัวหนังสือน่ารักน่ารักนะคะ มี background แบบนี้ค่ะ ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ